ครับไปอีกเหตุหนึ่งที่จังหวัดเชียงรายท่านผู้ชมครับ ทางเจ้าหน้าที่นะฮะหน่วยทหารพรานได้มีการปะทะกับคาราวานยาเสพติดครับ
ครับ
เห็นว่ามีการปะทะกันจนสามารถยึดยาไอซ์ได้ถึง 4 กิโลกรัมนะฮะยาบ้ากว่า 4,000 เม็ดท่านผู้ชมครับ เหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่เจ้าหน้าที่นะฮะได้มีการทราบว่ามีกองกำลังไม่ทราบฝ่ายครับ ได้มีการลำเลียงยาเสพติดจำนวนมากเนี่ยเข้ามาในพื้นที่ตำบลแม่ฟ้าหลวงอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายครับ โดยเจ้าหน้าที่ก็เลยมีการจัดชุดลาดตระเวนในพื้นที่ตรงจุดนั้นนะฮะ ปรากฏว่าขณะลาดตระเวนอยู่เนี่ยไปพบกลุ่มชายฉกรรจ์ประมาณ 6-7 คนครับ ถืออาวุธปืนอาก้า จึงได้มีการแสดงตัวขอตรวจค้น แต่ปรากฏว่ากลุ่มชายเนี่ยได้มีการยิงเข้าใส่เจ้าหน้าที่นะฮะก็มีการปะทะกันได้ประมาณ
ครับ
5 นาที จากนั้นเนี่ยกลุ่ม ฝ่ายชายฉกรรจ์เนี่ยก็ถูกกระสุนของเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะฮะ ก็เลยคนที่เหลือเนี่ยก็เลยพาหลบหนีเข้าไปในป่า ซึ่งเห็นว่าเจ้าหน้าที่ก็มีการเข้าไปเคลียร์พื้นที่ พบว่าตรงจุดนั้นเนี่ยเป็นจุดที่พักหรือว่าเป็นแคมป์ของใครอะไรสักอย่างที่มาตั้งไว้นะฮะเพื่อที่จะลำเลียงยาเสพติด
ครับ
ก็ไปพบยาไอซ์ที่ผมบอกไปนะฮะรวมถึงยาบ้าเนี่ยอีก 4,000 เม็ดนะฮะมีกระสุนปืนอาก้า แล้วก็ปลอกกระสุนอีก 30 นัดเลยครับนอกนั้นก็ยังมีโทรศัพท์มือถืออุปกรณ์การเสพยาด้วยนะฮะ ก็สาเหตุส่วนหนึ่งเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ทหารพรานเนี่ยก็บอกว่าคือทุกวันนี้เนี่ยขบวนการค้ายาเสพติดเนี่ยจะมีการนำ เข้ายาเสพติดเนี่ยโดยใช้วิธีลำเลียงแบบกองทัพมดครับซึ่งก็จะนำยาเสพติดเนี่ยมาพักไว้ในเขตพื้นที่ชายแดนนะฮะก่อนจะลำเลียงไปสู่ชั้นในของประเทศ
ครับ
จากนั้นเนี่ยตอนนี้ก็ได้มีการประสานแล้วฮะกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเพื่อให้ติดตามกองกำลังชุดนี้ว่าหนีไปตรงจุดไหนนะฮะ
ครับ โอ้ยาเสพติดเยอะจริงๆนะคุณวรพันธ์ท่านผู้ชมครับจับเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักที
ครับ
ก็มีการเล็ดลอดมาจากเพื่อนบ้านแล้วก็มีการลำเลียงจากทางภาคเหนือเข้าสู่ภาคกลางแล้วก็เข้าสู่ชั้นในเมืองกรุงเทพมหานครตำรวจก็ต้องทำงานหนักแต่ในขณะที่ภาคใต้ก็เหมือนกันนะคุณวรพันธ์ท่านผู้ชมครับที่ภาคใต้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการล่อซื้อยาเสพติด
ครับ
ขออภัยไม่ได้ล่อซื้อแต่เป็นการไล่ติดตามจับกุมผู้ที่ค้ายาเสพติดนะฮะแต่ช่วงที่ตำรวจเข้ากำลังติดตามจับกุมคนร้ายอยู่
ครับ
คนร้ายไปจับชาวบ้านที่กำลังนั่งอยู่ในร้านแล้วก็เป็นตัวประกันแต่โชคดีนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปช่วยได้ทันแต่ว่าช่วงที่ตำรวจเข้าไปช่วยครับคนร้ายพยายามที่จะชักอาวุธปืนยิงกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คว้าอาวุธปืนไม่ได้แต่ไม่หนำซ้ำคนร้ายก็คว้าอาวุธปืน คว้าระเบิดออกมา เขวี้ยงใส่ทางตำรวจแล้วก็ชาวบ้านที่อยู่บริเวณดังกล่าวแต่ว่าโชคดีคือต่างคนต่างหลบหนี หลบแรงระเบิดไปได้ทำให้รอดชีวิตมาได้ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยแค่นั้นนะฮะ
ครับ เนี่ยภาพเหตุการณ์เนี่ยคือในวัดเนี่ยจากภาพที่เห็นนะท่านผู้ชมฮะคือทางเจ้าหน้าที่เนี่ยไล่ตามกลุ่มคนร้ายไป
ครับ ครับ
เนี่ยคือหนึ่งในคนร้ายที่ได้รับบาดเจ็บ2คนร้ายได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ตำรวจจับได้คนหนึ่ง
ครับ ครับเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นนะครับว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรแล้วก็ตำรวจประชาชนตอนนี้ก็ไม่ได้รับบาดเจ็บไปพูดคุยกับดาบตำรวจถาวรตราสุวรรณเจ้าที่ตำรวจสายตรวจสภ.เมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับสวัสดีครับดาบ
นะฮะ
สีแดง
ถาวรครับ
สีแดงแดงดำครับไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับดาบถาวรครับ
ครับ
ดาบถาวรครับเมื่อช่วงเย็นที่ ช่วงเที่ยงที่ผ่านมาไปจับกุมคนร้ายคดียาเสพติดเหรอครับ
ครับผมไม่มันขับรถมาไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนใส่หมวกกันน็อกเต็มใบ3 คน
ครับ
แล้วผมไล่จับไป แล้วก็ มันก็หนีนะแล้วก็พอไล่เข้าวัดพระมพลานครับผม
ครับ ครับ
ครับ
แล้วก็ มันก็ล้มรถแล้วก็ทิ้งรถแล้วก็ผมก็ไล่จับคนหนึ่งลูกน้องจับได้คนหนึ่ง
ครับ
ครับแล้วก็อีกคนหนึ่ง
คือตอนแรกจับได้คนหนึ่งก่อนครับ
วิ่งไปทางหน้าวัดพระธาตุอีกคนหนึ่งวิ่งไปทาง ร้านน้ำชา
ครับ
แล้วก็ร้านน้ำชานั้นก็ทางตันแล้วก็ พอจนมุมก็ล็อกตัวประกัน แล้วก็มีการต่อสู้เกิดขึ้นที่แย่งปืนกันที่ ล็อกตัวประกันนะครับ
ครับ
ผมก็แย่งปืนมาได้
ก็คือคนร้ายไปจับคนที่ร้านน้ำชาเป็นตัวประกันก่อน
ครับผม
แล้วจังหวะนั้นคนที่ถูกจับเป็นตัวประกันเขาได้ขัดขืนไหมครับหรือว่าเขาอยู่
นั่นแหละครับผม ก็มีการต่อสู้เกิดขึ้นแล้วก็
ครับ
จังหวะที่มันเผลอผมก็เข้าไปล็อกปืนได้ปืนคนร้ายมา
ครับ
ได้ปืนคนร้ายมาแล้วก็พอมันไม่ได้ปืนแล้วมันก็วิ่งหนีอีกก็ผมก็ไล่จวนแล้วก็
ครับ
เขาก็หันหน้ามาหาผมแล้วก็เฟี้ยงระเบิดมา
ครับ
ระเบิดก็ระเบิดแล้วก็ผมก็ยิงสวนไปนัดหนึ่งก็ถูกนะครับ
ถูกคนร้ายใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับ
บาดเจ็บไหมคนร้ายได้รับบาดเจ็บไหมตอนยิงสวนไป
ได้รับบาดเจ็บครับผม
ครับแล้วระเบิดที่ระเบิดเนี่ยเป็นระเบิดมีอานุภาพมากน้อยขนาดไหนครับ
ก็ทำลาย ร้านน้ำชาก็บานเกล็ดอะไรพังหมดนะครับ ตรงนั้นครับผม
อืม
แล้วตอนนั้นทางนั้นดาบถาวรได้ หนีแรงระเบิดจนไม่ได้รับบาดเจ็บเลยไปหลบยังไงชาวบ้านเขาหลบยังไงครับ
ได้เพราะว่า3 วินี่ผมก็พอมันโยนมาแล้วก็ลอดหลังขาผมใช่ไหมผมก็โดดข้ามไปก็3
ครับ
ก้าวผมก็ฟุบลง พอฟุบลงแล้วก็ระเบิดก็ดังแล้วก็ผมก็ได้สติก็ยิงสวนไปนัดหนึ่ง
ครับ
อืม
39ที่ระเบิดลอดใต้หว่างขาดาบถาวร
ครับผม
แล้วหมอบลง
ระเบิดก็ไม่โดนครับผม
แต่ว่าระยะทางแรงกระแสของระเบิดกับดาบถาวรมันห่างไม่ห่างกันมากทำไมถึงไม่โดนสะเก็ดระเบิดเลยครับ
ครับมัน3 เมตรแต่ว่าผมได้หมอบลงต่ำแต่ว่าถูกกำแพงแล้วก็ร้านน้ำชาก็พังมากครับ
ครับ ก็แสดงวิถีของระเบิดนี่คือกระจายขึ้นข้างบนไม่ได้ลงข้างล่างเลยไม่ได้โดนดาบ
ครับ 45 องศาประมาณครับผมแล้วก็กำแพงวัดก็โดนสะเก็ดระเบิดเยอะครับ
ครับ
ก็
อืม
ชาวบ้า
ไปเหมือนกันครับผม
นเจ็บบ้างไหมครับ
ชาวบ้านก็ไม่โดนครับเพราะว่าช่วงนั้นก็ชาวบ้านก็ มันสายแล้วอะร้านน้ำชาก็มันก็วายแล้วแหละคนไม่มีแล้วครับผม
ครับ
ตอนนั้นเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยใจทางดาบตำรวจถาวรเนี่ยคิดยังไงฮะ
เราเป็นตำรวจเราต้องจับไปได้อะ
ครับ
คือใจคือสู้อะจับไปได้ครับผม
แล้ว ตอนที่ว่าคนร้ายเอาคว้าระเบิดมาตอนนั้นแบบตอนนั้นเราคิดว่า เราน่าจะได้รับบาดเจ็บแน่แล้วเราจะ
เราน่าจะได้รับบาดเจ็บแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันรู้สึกว่าถ้าโดนก็ชาเลยนะแต่ว่าผมว่าน่าจะโดนนะแต่ว่าไม่โดนน่ะ
รู้วิธีการ ครับ วิธีการหลบของดาบถาวรนี่คือมีการฝึกยุทธวิธีการหลบเลี่ยงระเบิดอย่างนี้ไหมฮะหรือว่าสัญชาตญาณของคนเอาตัวรอด
ครับมีการฝึกครับ ยุทธวิธีตำรวจครับผมยุทธวิธีในการต่อสู้
ครับ
ในการเข้าชิงตัวประกันนั้นเนี่ยมีการ แย่งปืนอะไรแบบนี้ครับ
ครับ
มีการ แย่งปืน จับลูกโม่แล้วก็มันจะใช้ไม่ได้อะปืนอะ
ครับ
จับลูกโม่ระหว่างลูกปืนปืนลูกโม่กับปลายกระบอกกันเราจับไปแน่นนะตรงจังหวะนั้นแล้วก็ใช้มือชกหน้ามัน
ครับ
ก็วางปืน มันก็ปล่อยปืนแล้วก็หนีจังหวะนั้นก็จะจนตัวผมไล่ก็จะจนตัวแล้วนะผู้ต้องหาแต่ว่ามันล้วงจากหน้าอกกันนะแล้วแกะดึงถลักแล้วก็โยน
ครับ
มันใช้กลิ้งอ่ะแบบใช้ล้อมาเลยนะ
ครับ
ครับ
ใต้ผมไม่ได้โยนนะแต่แบบล้อมาเลยอ่ะแบบ เฟี้ยงแบบหันหน้ามาผมแล้วก็แบบ เหมือนกับก็ถอยอ่ะอะไรไหม
แล้วดาบถาวรพกพระอะไรดีหรือเปล่าครับ
ครับผม
<laughs> ว่าโอ้โหรอดมาหวุดหวิดเลย
ก็มีพระหลวงพ่อทวดครับผมหลวงพ่อทวด
ครับ
05ครับผม
เพราะเมื่อวานมีเจ้าหน้าที่ตำรวจคนหนึ่งพันตำรวจตรี <coughs> ที่จัง ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นภาคใต้นี่แหละครับแขวนขุนพันธ์
ครับ
คุณพันธ์
ที่รับแจกมาแล้วก็
อ๋อครับผมไอ้นี่ผมหลวงพ่อทวดครับ 05 ครับผม
ถูกยิง4 นัดแต่ไม่ได้รับบาดเจ็บ
ฮะนะฮะ
ก
โอเคค็รับดาบตำรวจถาวรขอบคุณมากนะครับ
ครับครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
นี่ฮะดาบตำรวจถาวรนะฮะซึ่งเป็นคู่หูบัดดี้กับอีกคนหนึ่งนะฮะ
ครับครับครับสวัสดี
ครับ
เป็นตำรวจสายตรวจนะฮะไปเจอผู้ต้องสงสัยไม่ขับรถมอเตอร์ไซค์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนท่านผู้ชมฮะก็ขอทำการตรวจค้นปรากฏว่า
ครับ
ยิงใส่เจ้าหน้าที่นี่ฮะจึงเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่แหละฮะ
แต่โชคดีนะคุณวรพันธ์ที่ว่าอย่างน้อยคือจับกุมคนร้ายได้แม้จะได้คนร้ายถูกยิงได้รับบาดเจ็บแล้วก็ที่สำคัญคือสามารถช่วยเหลือประชาชนที่ตกเป็นตัวประกันได้
ครับ
ไหวพริบการฝึกฝนมาของเจ้าที่ตำรวจในการที่จะเข้าไปจับอาวุธปืนของคนร้ายนะอย่างเมื่อกี้ที่ดาบบอกว่าคนร้ายใช้ลูกโม่
ครับ
ถ้าหากว่าคนที่ไม่เรียนยุทธวิธีการเข้าช่วยเหลือตัวประกันบางครั้งก็ไม่รู้ว่าจะใช้วิธีการอย่างไรนะคุณวรพันธ์แต่ดาบตำรวจถาวรบอกว่าลูกโม่ถ้าหากว่าเราไปจับที่ลูกโม่ให้แน่นไม่สามารถที่จะยิงได้กระสุนก็ไม่ออกและที่สำคัญคือพอจับกับปืนปุ๊บ
ใช่ฮะ
ชกเลยดาบบอกว่าชกเลย
ชกเลยชกไว้ก่อน
ชกไว้ก่อนแต่ว่าที่ว่ารอดจากแรงระเบิดได้นี่ก็คือก็ถือว่า
นะฮะ
โชค
โชคดีมากนะฮะ
ดีมากกระสุนนี่ระเบิดนี่ลอดใต้หว่างขาเลยนะหมอบทัน
โอ้โห นะฮะเดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่ท่านผู้ชมครับช่วงหน้ามาดูเกี่ยวกับคดีเรื่อง
ครับ
หาดระยองตอนนี้เห็นว่ามีหลายหน่วยงานหน่วยอาสาเข้าไปจะช่วยเหลือเก็บกู้น้ำมันนะฮะที่จังหวัดระยองเดี๋ยวมาติดตามช่วงหน้าครับ
ครับ